มาแล้ว มาแล้ว ลดเฉพาะที่นี่ที่เดียวเท่านั้น กับสินค้าเครื่องใช้ไฟฟ้า ลดราคาสูงสุดถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อาทิเช่น ตู้เย็น เครื่องซักผ้า เครื่องปรับอากาศ พัดลม เตาอบไมโครเวฟ เตารีดไฟฟ้า และอีกมากมาย ลดสูงสุด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เฉพาะที่นี่ที่เดียวเท่านั้น เริ่มตั้งแต่วันนี้ถึง ห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แล้วพบกันที่โลตัสสาขาสิงห์บุรี
คนไม่ชอบทำไงก็ไม่ใช่จะพูดอะไรก็ไม่เข้าตา เธอไม่ชอบทำไรก็ไม่ได้มีสิทธิ์อะไรให้เธอมองมา คนไม่ชอบทำไงก็ไม่ใช่จะทำอะไรก็รบหลู่ตา เธอไม่ชอบทำไรก็ไม่ได้หมดสิทธิ์จะไปครอบครองเธอมา
มาแล้ว มาแล้ว ลดเฉพาะที่นี่ที่เดียวเท่านั้น กับสินค้าเครื่องใช้ไฟฟ้า ลดราคาสูงสุดถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อาทิเช่น ตู้เย็น เครื่องซักผ้า เครื่องปรับอากาศ พัดลม เตาอบไมโครเวฟ เตารีดไฟฟ้า และอีกมากมาย ลดสูงสุด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เฉพาะที่นี่ที่เดียวเท่านั้น เริ่มตั้งแต่วันนี้ถึง ห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แล้วพบกันที่โลตัสสาขาสิงห์บุรี